วัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้มาเอาใจมือใหม่ที่กำลังหัดถักด้วยลายง่ายๆ ถักจากเชือกฟอกแมทสีสวยๆกันเลยนะคะ หลังจากที่เพื่อนได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มถักด้วยกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีเชือกฟอกสีโอวัลตินสองสีดำสองสีขาวสีแดงอย่างละหนึ่งม้วน สายกระเป๋าสำเร็จขนาด สองจุดห้า เซนติเมตร ซับในสำเร็จทรงก้นเหลี่ยมขนาดรอบปาก สามสิบ นิ้ว โครเชต์ที่ใช้ สองจุดห้า มิลในการถัก ก่อนที่เราจะเริ่มถักนกขออธิบาย pattern ก้นของก้นกระเป๋าก่อนนะคะ สัญลักษณ์ X ในหนึ่งหลักถักหนึ่งครั้ง ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ในหนึ่งหลักเราจะถัก X ซ้ำลงไปสองครั้ง ตัวนี้จะเป็นตัวขยายห่วงหรือว่าเพิ่มหลัก เราจะเริ่มถักโซ่ตั้งแต่จุดดำๆตรงนี้นะคะ มาให้ถึงสุดตรงนี้ใช้ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด โซ่ แล้วจะออกแบ่งด้านข้างไว้อย่างละหนึ่งหลัก ก็จะเหลือตรงกลาง เฉพาะตรงกลางที่นกขีดเส้นตรงนี้นะคะ มันจะเหลืออยู่ สี่สิบห้า หลัก แล้วมันจะมาเพิ่มตรงมุม จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วน หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้เราก็จะถักตัว V นะคะ เพิ่มไปตามแพทเทิร์น ตรงนี้คือจุดเริ่มต้น ที่เราจะขึ้นแถวใหม่ เราจะไม่ถักเลื่อนห่วงจบแถว เราจะใช้วิธีการถักเป็นก้นหอย ใช้เข็มกลัดทำเครื่องหมายหมายไว้ตรงจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ถักวนเป็นก้นหอย เดี๋ยวนกจะถักให้เพื่อนๆดูสัก สองสาม แถว จากนั้นให้ถักตามแพทเทิร์นนะคะ เริ่มต้นเราก็จะถักโซ่ ขอข้ามขั้นตอนการถักโซ่ให้ดูนะคะ เราจะถักโซ่ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด โซ่ จากนั้น อันนี้มาถึงตรงนี้นะคะ จากนั้นในหลักแรกตรงนี้มันจะเป็นตรงช่วงมุมที่เราจะถักซ้ำลงไปสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม ในหลักแรกตรงนี้เราถักไปก่อนหนึ่งแล้วค่อยมาจบอีกสอง พอได้ สี่สิบเจ็ด เสร็จแล้ว ถักโซ่หนึ่งแล้วถัก X ลงไปหนึ่งหลักก่อน ตรงนี้จะเป็นตัวหัวมุมนะคะ จากนั้นก็นับไปทั้งหมด สี่สิบห้า หลักพอเราถักมาได้ สี่สิบห้า เสร็จแล้วใช้เข็มกลัดทำเครื่องหมายหมายไว้นะคะ อันนี้จะเป็นนับใช้เข็มกลัดทำเครื่องหมายล็อกไว้ตรงหลักที่ที่สองตรงนี้นะคะ อันหลักแรกที่จะเป็นของหัวมุม อันนี้นับตั้งแต่หลักแรกมาจนถึงหลักสุดท้าย สี่สิบห้า แล้วตรงมุมทั้งตรงมุมนี้เราก็จะถักลงไป สาม เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม ถักซ้ำลงไป สาม หลัก ตรงมุมก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม จากนั้นเราก็จะถัก x บนทุกหลักนะคะ นับไปให้ได้ สี่สิบห้า หลัก นับ หลักแรกนะคะ อันนี้หลักแรกเราก็ใช้เข็มกลัดทำเครื่องหมายหมายไว้ ตรงนี้ก็จะมีอยู่ สาม หลัก หนึ่ง สอง สาม ถักไปให้ได้ สี่สิบห้า หลัก พอเราถักมาจนสุด อันนี้จะเป็นหลักที่ สี่สิบห้า จากนั้นเราก็จะมาถัก x ซ้ำตรงนี้อีก สอง หลัก หนึ่ง สอง รวมกับหลักแรกที่เราถักไปเป็น สาม ถักลงไป หนึ่ง และ สอง อันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้น จากนั้นขึ้นแถวที่สอง ต่อจากแถวที่หนึ่ง เราก็จะถัก x ซ้ำใน หลักแรกตรงนี้นะคะ ถัก x ตรงนี้คือหลักแรก สีดำมันจะมืดนิดนึงนะคะ ให้เพื่อนๆดูแพทเทิร์นประกอบไปด้วย นับเป็น หนึ่ง สอง เราจะใช้เข็มกลัดทำเครื่องหมาย หมายไว้ในหลักแรกแบบนี้นะคะ จากนั้นตรงตำแหน่งตรงนี้นะคะ ที่สีชมพูตั้งแต่หลักแรกจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้ เราก็จะถัก x บนทุกหลัก ตรงช่วงมันจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ ให้มันได้จำนวน สี่สิบห้า หลักแบบเดียวกันทั้งสองข้าง พอเราถักมาจนถึงหลักที่ สี่สิบห้า นี่เราคล้องไว้ก่อนนะคะ นกเปลี่ยนเข็มกลัดทำเครื่องหมายให้เป็นสีเดียวกันนะคะ ตรงตำแหน่งที่เป็นเข็มกลัดสีชมพูนะคะ เราก็จะถัก สี่สิบห้า หลัก แล้วพอมาจนถึงมุมตรงนี้ มุมด้านข้าง แถวที่หนึ่งเราถักลงไป สาม หลัก แถวที่สองเราก็จะถัก x ซ้ำลงไปหลักละสองครั้ง ตรงมุม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง จากนั้นตรงตำแหน่งเข็มกลัดสีชมพูตรงนี้เราก็จะถัก ไปให้จนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ สี่สิบห้า หลักนับไป พอเราถักมาจนถึงจุดเริ่มต้น สี่สิบห้า หลักมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะถักซ้ำลงไปอีกสองหลัก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง มันก็จะจบแถวตรงนี้ ต่อไปให้เราขึ้นแถวที่สาม ในหลักแรกเราก็จะถัก x ซ้ำลงไปสองหลัก แล้วหลักที่สองถักไป หนึ่ง x จากนั้นก็ถักไป สี่สิบห้า เข็มกลัดทำเครื่องหมายเราจะเอาไว้เป็นจุดเริ่มต้น ถักวนเป็นก้นหอย ถักซ้ำในหลักแรกคือ หนึ่ง สอง แล้วใช้เข็มกลัดทำเครื่องหมายหมายไว้ในหลักแรกเสมอ จากนั้นหลักถัดไป หนึ่ง x ตรงเข็มกลัดสีชมพูเราก็จะถักไปจนสุดแถวให้ได้จำนวนหลัก สี่สิบห้า หลัก หนึ่ง สอง นับไปให้ได้ สี่สิบห้า หลัก พอเราถักมาจนถึงจุดเริ่มต้น เราก็จะถัก วี หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง วี หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง อีกสองหลักนะคะ อีกสองช่วง วี หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง วี หนึ่ง แล้วก็ เอ็กซ์ หนึ่ง มันก็จะมาจบตรงนี้ จากนั้นก็เริ่มแถวที่สี่ แถวที่สี่ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆดูตามแพทเทิร์นถักวนเป็นก้นหอยแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะถักขยายก้นกระเป๋านะคะ ทั้งหมดแปดแถว จะได้ขนาดของรอบก้นกระเป๋าทั้งหมด สามสิบ นิ้ว จากนั้นเราก็จะหมายไว้ตรงจุดเริ่มต้นอย่างเดียวนะคะ เราจะไม่เพิ่มแล้วตั้งแต่แถวที่เก้าเป็นต้นไป เราก็จะถัก x วนเป็นก้นหอยขึ้นไป ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ หมายไว้เฉพาะจุดเริ่มต้น จากนั้นก็ถัก x บนทุกหลักวนเป็นก้นหอย เราจะถักวนเป็นก้นหอยนะคะ ขึ้นมาทั้งหมดแปดแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช้สีดำ ต่อจากก้นกระเป๋าขึ้นมาอีกแปดแถว จากนั้นตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นให้เราเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ แบบนี้นะคะ วิธีเปลี่ยนสีไหม มันก็จะมาอยู่ตรงด้านข้าง แล้วเราจะตัดสีดำออกก่อน จากนั้นเราก็จะถักสลับสี เกี่ยวสีขาวขึ้นมา แล้วก็ถักเก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ ถัก X วนเป็นก้นหอยเหมือนเดิม อันนี้คือวิธีเปลี่ยนสีไหม จากนั้นเราก็ถักวนเป็นก้นหอยขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะถักสีขาว ขึ้นมาทั้งหมดหกแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตอนที่เปลี่ยนสีไหมนกแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้ให้เราเลื่อนมาอยู่ตรงขอบด้านข้างเวลาพับแบบนี้นะคะ เวลาเราต่อมันจะเป็นรอยด้านข้างแบบนี้มันจะค่อนข้างที่จะมองไม่เห็น จากนั้นวิธีเปลี่ยนสีไหมให้เหลือไหมคาอยู่ในห่วงสองเหมือนเดิม แล้วก็เราก็จะกลับมาเปลี่ยนถักเป็นสีดำ ถักสีดำไปอีกแปดแถว เราจะถักสีดำขึ้นมาอีกแปดแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จากนั้นเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นสีโอวัลตินนะคะ เกี่ยวไหม เปลี่ยนสีไหมตรงด้านข้าง แล้วก็ ถักสีโอวัลติน ขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะถักสีโอวัลตินนะคะ ขึ้นมาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แถว จากนั้นเราจะถักสีแดงนะคะ เปลี่ยนเป็นสีแดง เราจะถักสีแดงขึ้นไปอีก แปด แถว เราจะถักสีแดงขึ้นมาทั้งหมดแปดแถว จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีโอวัลติน เราจะถักสีโอวัลตินนะคะขึ้นมาอีกแปดแถว ตรงนี้คือจุดเริ่มต้น แถวที่แปดเราถักมาด้านหน้านะคะ จากนั้นด้านข้างในแถวที่แปดเราจะมาใส่ห่วงตัวดีที่ติดกับสายกระเป๋า ตรงด้านข้างนะคะ ถัก X ลงไปห้าหลัก ควบกับห่วงตัวดี จากนั้นก็ถัก X วนไปจนถึงจุดเริ่มต้น เราถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นเราก็จะใส่อีกข้างหนึ่งนะคะหลังจากนั้นให้เราถักเลื่อนห่วงบนทุกหลักจนครบรอบพอเราถักเลื่อนห่วงมาจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้ตรงห่วงเราก็ถักเลื่อนห่วงมาจนสุดจากนั้นก็ตัดไหมแล้วก็ตัดเก็บตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย หลังจากที่เราตัดเก็บซ่อนปลายไหมขอบกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ ตรงที่เราเปลี่ยนสีไหมมันจะมีรอยที่เราเห็นเชื่อมต่อตรงด้านข้างนี้หน่อยนึงนะคะ ของนกจะถักเป็นเม็ดกระดุมแบบนี้นะคะ เพื่อมาติดตกแต่งไล่ตามสี อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ สีขาว ติดตกแต่งเพื่อเพิ่มสีสันหรือว่าปิดรอยตรงรอยต่อนะคะ ประมาณนี้ ก็จะออกมาเหมือนกระดุม แล้วไม่เห็นรอยเชื่อมต่อวิธีถักใช้ปลายไหมพันปลายนิ้วชี้สองรอบเพื่อทำเป็นห่วงวงกลม จากนั้นล็อกหนึ่งครั้งถัก X ลงไปในห่วงทั้งหมดแค่หกหลักนะคะ ถักไปหกจากนั้นอย่าเพิ่งถักเลื่อนห่วงนะคะ เราก็จะตัด แล้วก็ดึงปลายไหมออกมาแบบนี้นะคะ แล้วใช้เข็มสอดหรือเข็มเย็บไหมพรมเป็นตัวเก็บ มันจะมีเราให้เรามาสอดตรงหลักแรก ดึงให้แน่น แล้วสอดจากด้านหลัง แล้วก็มาด้านหน้าดันมาด้านหน้าแล้วก็อ้อมไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดึงตรงปลาย ให้รูมันชิดปิดแน่นมันให้มันออกมาเป็นรูปวงกลม จากนั้นก็ตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย หลังจากที่เราถักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ด้ายพร้อมเข็มสอยเย็บติดตรงตำแหน่งที่เป็นรอยต่อแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะใส่ซับในสำหรับซับในนกใช้ซับในสำเร็จขนาดรอบปาก สามสิบ นิ้วนะคะ เราจะเลื่อนลงจากขอบที่เราถักแถวสุดท้ายตรงนี้นะคะ ด้านข้าง เลื่อนลงมาด้านล่าง ตรงนี้นกแนะนำของนกนี้จะพอดีเลยนะคะ ถัก ถ้าของเพื่อนๆคนไหนขนาดมันเล็กกว่าซับในให้เพื่อนสามารถพับด้านข้างแบบนี้ได้นะคะ ตรงด้านข้างถ้ากระเป๋ามันใบเล็กกว่าซับใน แต่ของนกจะพอดี อันนี้คือวิธีการเย็บนะคะ เราสามารถพับด้านข้างได้
หลังจากที่เราเย็บซับในเสร็จจากนั้นเราก็เอาสายกระเป๋ามาเกี่ยวกับห่วงตัวดีที่เราถักติดกับขอบปากกระเป๋าแล้วก็ถักกระเป๋าใบเล็กๆติดตกแต่งเพื่อเพิ่มสีสันให้กับกระเป๋าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ยังไงเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดดูคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ